จะกินสดหรือจะไปใส่กับพวกต้มยำสิก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าใส่หลายค่ะ เดี๋ยวเขาจะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวเขาป้าเก็บผักกันต่อจ้ะเฮ็ดยังบ่มาค่ะสำรวจป่าแล้ว แล้วบากบลูเบอร์รี่กา บ่ค่อยดกค่ะแถวนี้ เป็นป่าบลูเบอร์รี่จ้ะแล้วก็ ต้นสนแน่ต้นเบี้ยกแน่ ค่ะ ช่วงนี้ ยังมันขึ้นสั่นจ้ะ ตะเว้นตกประมาณสี่ทุ่มน้อยๆจ้ะตะเว้นตกสี่ทุ่มน้อยๆแล้วกะ ตะเว้นขึ้นเนี่ยประมาณตีสาม นิดๆ ขาซ่า ว่าสิว่าอย่างวันที่เหรอ เอ่อ น่าจะวันที่สามสิบพฤษภาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ช่วงนี้บ่อยากว่าวันที่ว่าเว่าฤดูค่ะผิด จำวันบ่ได้ค่ะไปะ อันนี้เรียนจนเมื่อยแล้วครับ ห้าวเป้ง โอ้ อากาศดีจ้าวันนี้นะ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบสององศาจ้ะ เป็นยอดสนค่ะช่วงนี้ กำลังขึ้นเยอะเลยจ้ะ แล้วแต่ปีคือกันนะคะบางปีก็บ่ขึ้นนะยอดสน แต่ว่าปีนี้เยอะเลย ขึ้นเกือบทุกต้นน่ะ ดกๆเห็นไหม ยอดสนลักษณะประมาณนี้นะคะที่ที่ที่แม่ขวัญกินน่ะ ส่วนเราเฮากับประมาณนี้ค่ะ จะจะเปรี้ยวๆ คล้ายๆอ่า หมักสมหม้อแมน คล้ายหมักสมหม้อค่ะมันเขาจะติดขมติดๆอยู่ แต่เขาจะหอมแล้วก็เปรี้ยว กินกับป่นได้ค่ะเขาไปทำน้ำหวานมั่งกินกับป่นเอาไปดองนี่ค่ะ กินแบบเป็นยาแก้ไอ จะกินสดหรือจะไปใส่กับพวกต้มยำนี่สิก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าใส่หลายค่ะ เดี๋ยวเขาจะ ติดขมมาก เอาไม่กอดขวานถ่า ไม่กอดขวานถ่า สวยงามจ้ะ เยอะมากด้วย สวยๆอ่อนๆจะน่าเก็บมาก กระถินฝรั่งจ้า ดอกออกม่วงชมพูจ้า ไหมลำต้นเขาจะเป็นแบนเหลี่ยมๆค่ะ ใบจะเรียวๆ กระถินฝรั่ง โอ้ยยอดนี้อ่อนๆ โอ้โหนั่นหญ้าหางม้าค่ะข้างในเห็นไหม กระถินฝรั่งเอาเฮีย มา ดอกคล้ายๆดอกถั่วนี่แหละจ้ะ เยอะเลย เต็มพื้นที่เต็มพื้นที่มาค่ะ แต่มากอะอากลากเลย เป็นดอนดอน เป็นดอนดอน อันนี้เป็น หญ้าเลดี้ค่ะ ออกดอกแล้วหญ้าหญ้าเลดี้เฮา ทำชาก็เอาไปตากธรรมดาจ้ะ แล้วก็เก็บไว้ทำชา อันนี้ยอดยอดจังสิค่ะ ยอดจังสิอบอวบอ่อนๆจังสิค่ะ เหลี่ยมๆ แต่ว่าถ้าเห็นดอกเขาแล้ว คนคนเก็บบ่ค่อยเป็นก็จะสะดวกง่ายกว่า ถ้าเก็บแต่ยอดจังยอดอ่อนๆจังสิค่ะ แต่เห็นดอกเขามันจะดูง่ายกว่า โอ้เต็มพื้นที่ครับ นี่ยอดอวบๆอ่อนๆแบบนี้ค่ะนี่ มาอวบอวบอวบอ่อนๆอวบอวบอ่อนๆ ไวโอเลตป่าก็เป็นพุ่มๆอยู่จ้ะสวยงามจน พุ่น พุ่มหนึ่ง สวยสวย ดอกน่ารักน่ารักสวยดีจ้ะ น่ารักมากอ่ะสวยด้วย ดอก กระจุ่มกระจุ่มเลยจ้ะ สวยสวย หืม ผักติ้วค่ะยอดแดงๆเห็นไหม ไม่ยอดดอกแดงๆค่ะ เปรี้ยวๆจ้ะตัวนี้ ก็รสชาติคล้ายๆผักติ้วนี่แหละจ้ะ รสชาติคล้ายๆผักติ้วคล้ายๆใบบักขามนี่ค่ะ อืมเห็นไหม <laughs> กินกับป่นก็ได้ค่ะกินสดกินสุก กับป่นแกงส้มใส่ต้มปลาสิค่ะ แถวนี้เป็นดอนผักติ้วเลยค่ะดอน แต่ว่าเขาค่อนข้างแก่แล้วจ้ะ ค่อนข้างแก่แล้วค่ะหน่อยนะเพราะแก่อย่างเดียวค่ะหน่อยนะ แต่ว่าเยอะ อันนี้ผักติ้วค่ะอันส้มเนี่ยบ่บ่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ ก้านเขาก็จะประมาณน้อยๆน้อยๆแดงๆนี่สิค่ะ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งแจ้งเตือน